สวัสดีครับ ชาวพุทธะทุกท่าน ขอบคุณที่คุณเข้ามาอยู่ตรงนี้ และให้เวลากับตัวเองในช่วงเวลานี้ ในคลิปนี้ ผมอยากชวนคุณค่อยๆ วางความเร่งรีบลง แล้วหันกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองสักครู่ เนื้อหาที่คุณกำลังจะได้รับฟัง ไม่ใช่คำสอนที่ซับซ้อน แต่เป็นการมองชีวิตอย่างเรียบง่าย ผ่านมุมมองของพุทธปัญญา ที่ช่วยให้ใจสงบและมองทุกอย่างชัดขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเหนื่อย สับสน หรือแค่ต้องการพื้นที่เงียบๆ ให้ใจได้พัก ขอให้คลิปนี้เป็นเพื่อนร่วมทางที่ค่อยๆ พาคุณกลับมาสู่ความสงบภายใน ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันครับ การมองชีวิตผ่านคำสอนของพุทธศาสนา เปรียบเหมือนการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะมันเปิดมุมมองใหม่ และพาคุณไปสู่ความเข้าใจที่ลึกขึ้นเกี่ยวกับตัวเองและชีวิต ลองจินตนาการถึงการค้นพบกุญแจสู่ความสงบภายใน สถานที่ที่ความกังวล ความฟุ้งซ่าน และสิ่งรบกวนใจไม่สามารถเข้ามาควบคุมคุณได้อีกต่อไป ในเนื้อหานี้ เราจะพาคุณสำรวจโลกของคำสอนพุทธอย่างลึกซึ้ง เพื่อดูว่าปัญญาโบราณนี้สามารถช่วยให้คุณกลับมาโฟกัส และสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตได้อย่างไร พุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจรากของปัญหา ไม่ว่าจะเป็นความยึดติด ความวอกแวก หรือความไม่สงบของจิตใจ เมื่อคุณเข้าใจต้นตอเหล่านี้ คุณจะเริ่มมองโลกในมุมที่ต่างออกไป และอาจพบว่าคำตอบของคำถามลึกที่สุดในชีวิต อยู่กับคุณมาตลอด เพียงแต่คุณยังไม่เคยมองเห็นมันอย่างแท้จริง เราจะพูดถึงอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นเหมือนแสงนำทางในพุทธศาสนา เป็นแนวทางที่ชัดเจนและใช้ได้จริง เพื่อช่วยให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิต ทั้งความยึดติดและความฟุ้งซ่าน
ถ้าคำตอบของชีวิตคุณมันอยู่ตรงนี้มาตลอด เพียงแค่รอให้คุณหยุดและหันกลับมามองล่ะ งั้นเรามาเริ่มเดินทางไปด้วยกัน เพื่อค้นพบพลังของคำสอนพุทธ และดูว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงหรือไม่ เมื่อเรามองลึกลงไปถึงรากของความวอกแวก เราจะเริ่มเห็นว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบตัวเราเท่านั้น แต่เกิดจากจิตใจที่แสวงหาประสบการณ์ใหม่อยู่ตลอดเวลา สมองของเราถูกกระตุ้นให้ไล่ตามความตื่นเต้นและความสุขระยะสั้น จนทำให้เราอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงได้ไม่นาน พุทธศาสนาสอนว่า อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่การดูแลจิตใจของเรา ไม่ใช่การควบคุมโลกภายนอก เมื่อคุณเข้าใจว่า ความวอกแวกเกิดจากภายใน คุณจะเริ่มควบคุมจิต แทนที่จะปล่อยให้มันถูกดึงไปทุกทิศทาง การฝึกสติ การอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้จิตใจสงบ และทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่มีความหมายจริงได้ง่ายขึ้น เมื่อจิตอยู่กับที่ ความเครียดจะลดลง ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้น และสันติจะเกิดจากภายในอย่างแท้จริง ลองนึกภาพจิตใจของคุณเหมือนสวน ถ้าคุณปล่อยให้สิ่งรบกวนเติบโต สวนก็จะรกและวุ่นวาย แต่ถ้าคุณค่อยๆถอนสิ่งที่ไม่จำเป็น และปลูกเมล็ดแห่งความตั้งใจและสติ สวนแห่งนี้จะกลายเป็นพื้นที่สงบที่หล่อเลี้ยงความคิดดีและความเข้าใจลึกซึ้ง พุทธศาสนายังสอนว่า ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากความยึดติด อยากได้สิ่งที่ยังไม่มี และกลัวจะเสียสิ่งที่มีอยู่ เมื่อเราฝึกไม่ยึดติดและกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะหลุดจากวงจรของความโหยหาและความไม่พอใจ อีกสิ่งสำคัญคือการรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่ออารมณ์พุ่งสูง การหยุด หายใจ และถอยออกมามอง ช่วยให้เหตุผลกลับมาทำงาน เมื่อคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งที่ทำ เมื่อเป้าหมายระยะยาวชัด สิ่งรบกวนจะมีพลังกับคุณน้อยลง ต่อไปคือการเข้าใจว่า จิตใจไม่จำเป็นต้องนิ่งตลอดเวลา บางครั้งการปล่อยให้จิตล่องลอยอย่างมีสติ กลับช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เหมือนแม่น้ำถ้าถูกบังคับให้ไหลตรงตลอด มันจะสูญเสียพลัง แต่เมื่อปล่อยให้คดเคี้ยวตามธรรมชาติ มันจะหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่ผ่านไป การปล่อยให้จิตเดินทางบ้าง โดยไม่ตัดสิน คือการทำงานร่วมกับจิต ไม่ใช่ต่อสู้กับมัน
อีกแนวคิดหนึ่งคือการมองแบบกว้าง แทนที่จะจ้องจุดเดียวจนเครียด การเปิดมุมมองให้กว้าง ช่วยให้จิตผ่อนคลายและโฟกัสได้นานขึ้น เมื่อคุณมองเห็นภาพรวม รายละเอียดเล็กๆ จะไม่ทำให้คุณหลงทาง ในโลกที่เต็มไปด้วยการกระตุ้น ความเบื่อกลายเป็นสิ่งที่เรากลัว แต่แท้จริงแล้ว ความเบื่อคือพื้นที่ให้ปัญญาเติบโต เมื่อคุณกล้าอยู่กับความเงียบ โดยไม่รีบหยิบสิ่งมาถม คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น คุณภาพของชีวิตถูกกำหนดโดยคุณภาพของความใส่ใจ สิ่งที่คุณโฟกัสจะเติบโตในชีวิตคุณ พุทธศาสนาสอนว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ แต่ทุกข์เพราะความคิดของเราต่อเหตุการณ์นั้น เมื่อคุณฝึกสติ คุณจะเลือกได้ว่าจะใส่ใจอะไร และจะวางอะไรลง สมาธิทำให้ชีวิตธรรมดากลายเป็นชีวิตที่ทรงพลัง เมื่อใจรวมเป็นหนึ่ง พลังจะไม่กระจัดกระจาย การฟังสัญญาณจากร่างกายและใจช่วยให้คุณหยุดความเครียดตั้งแต่ต้น เมื่อรู้ทันความตึง ความล้า และอารมณ์ คุณจะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ชีวิตที่มีความหมายเกิดจากการลงมือทำอย่างมีเจตนา ทุกก้าวเล็กๆกำลังสร้างชีวิตคุณอยู่ การพักจากโลกดิจิทัลไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับมาอยู่กับใจ ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่คือวิธีเดินทาง เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตธรรมดาจะเต็มไปด้วยความหมาย อย่าลืมชื่นชมช่วงที่ชีวิตลื่นไหล ช่วงที่ทุกอย่างไม่ติดขัด เพราะมันคือพลังที่หล่อเลี้ยงใจ การมีเพื่อนร่วมทางทำให้เส้นทางไม่โดดเดี่ยว พุทธศาสนาสอนว่า มิตรภาพคือหัวใจของการเดินทางทางจิตวิญญาณ สิ่งที่คุณหมกมุ่นกำลังหล่อหลอมคุณ การฝึกสติคือการคืนอิสรภาพให้ใจ ทางสายกลางคือหัวใจของความสมดุล ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่สุดโต่ง สติคือรากของทุกสิ่ง เมื่อรู้ตัวในปัจจุบัน ชีวิตจะชัดและสงบ ทุกอย่างต้องฝึก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่การฝึกเล็กๆทุกวันสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เมื่อใจนิ่ง ชีวิตจะชัด โลกอาจวุ่น แต่ใจคุณไม่จำเป็นต้องวุ่นตาม พลังในการเปลี่ยนชีวิตอยู่ในตัวคุณ อยู่ที่การเลือกเล็กๆ ในแต่ละวัน หายใจลึกๆ กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ขอบคุณที่เดินทางร่วมกัน ขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยสติ ความสงบ และความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลา รับฟัง และเดินทางไปพร้อมกันจนจบคลิปนี้ หากเนื้อหาในวันนี้ช่วยให้คุณได้หยุด ได้หายใจ หรือได้มองชีวิตชัดขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือความหมายที่แท้จริงของคลิปนี้ ขอให้คำสอนและข้อคิดเหล่านี้เป็นเพื่อนเงียบๆ ที่คอยเตือนใจคุณในวันที่วุ่นวาย และคอยพาคุณกลับมาสู่ความสงบภายใน หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และแบ่งปันต่อให้กับคนที่คุณห่วงใย เพื่อเขาจะได้พบความสงบเช่นเดียวกัน ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยสติ ความเมตตา และความเบาสบายของใจ ขอบคุณจากใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป
วันนี้ผมอยากชวนคุณหยุดสักนิด หยุดแบบไม่ต้องพยายามเป็นคนดีขึ้นทันที หยุดแบบไม่ต้องรีบแก้ตัวเอง แค่หยุดเพื่อฟังใจของตัวเองจริงๆ หลายคนคิดว่าชีวิตติดขัดเพราะโลกภายนอก เพราะงาน เพราะคน เพราะสถานการณ์ แต่ในทางพุทธ สิ่งที่ทำให้ใจเราเหนื่อยที่สุด มักไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่ใจเราทำกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรามีความสามารถบางอย่างที่ทรงพลังมาก คือความสามารถในการให้ความหมาย เหตุการณ์เดียวกัน คนหนึ่งมองว่าเป็นวิกฤต อีกคนมองว่าเป็นบทเรียน โลกไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจเปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนตาม ความฟุ้งซ่านไม่ได้เริ่มจากโทรศัพท์ ไม่ได้เริ่มจากเสียงรบกวน แต่มันเริ่มจากความไม่อิ่มของใจ ใจที่หิวความตื่นเต้น ใจที่หิวการยืนยันจากคนอื่น ใจที่กลัวความเงียบ กลัวการอยู่กับตัวเอง เพราะพอเงียบ มันจะได้ยินความจริงบางอย่างที่เราหลีกเลี่ยงมานาน ในพุทธศาสนา เราไม่ได้ต่อสู้กับความคิดด้วยความคิด เราไม่ได้ชนะความฟุ้งซ่านด้วยการเกลียดมัน แต่เราชนะด้วยการรู้ทัน รู้ทันแบบไม่ด่า ไม่ไล่ แค่เห็น เหมือนเห็นเมฆผ่านท้องฟ้า เมฆมา เมฆไป ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้า ถ้าคุณอยากกลับมาโฟกัส ไม่ใช่แค่การบังคับตัวเองให้ทำงาน แต่คือการกลับมาอยู่กับเหตุปัจจัย อะไรทำให้ใจหนี อะไรทำให้ใจอยากวิ่ง อะไรทำให้ใจอยากหาอะไรสักอย่างมาถม เพื่อไม่ต้องรู้สึกว่าง ความว่างไม่ได้น่ากลัว แต่เราถูกสอนให้กลัวมัน เราถูกสอนให้เต็มตลอดเวลา ให้ยุ่งตลอดเวลา ให้เร็วตลอดเวลา แต่ความจริงคือ ความสงบมักเกิดในช่องว่าง ปัญญามักเกิดในความเงียบ และความชัดเจนมักเกิดตอนที่เราไม่หนีตัวเอง ลองฝึกแบบง่ายๆ ในหนึ่งวัน ขอแค่หนึ่งช่วงเวลาที่คุณตั้งใจไม่เติมอะไรเพิ่ม ไม่เปิดอะไร ไม่เลื่อนอะไร นั่งเฉยๆ หายใจ แล้วดูใจ ดูว่าใจมันดิ้นยังไง ดูว่าใจมันอยากไปไหน ไม่ต้องห้ามมัน แค่รู้ และเมื่อคุณเริ่มรู้ทันบ่อยขึ้น คุณจะเริ่มเห็นวงจร ความอยากเกิด แล้วมือจะเอื้อมหาอะไรบางอย่าง พอได้เสพ ใจก็สงบแป๊บเดียว แล้วความอยากก็กลับมาอีก นี่คือวงจรที่ทำให้เหนื่อย ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะมันเป็นนิสัยของจิตที่ไม่ได้ถูกฝึก
การฝึกไม่ได้หมายถึงต้องนั่งนาน ไม่ได้หมายถึงต้องเคร่ง มันหมายถึงการมีสติเล็กๆ หลายครั้ง สติที่เกิดตอนจะพูด ตอนจะตอบ ตอนจะรีบ ตอนจะเลื่อน ตอนจะกังวล สติที่เกิดก่อนหนึ่งวินาที ก่อนที่เราจะเผลอเป็นคนเดิม พุทธศาสนาไม่ได้บอกให้คุณตัดโลกทิ้ง แต่บอกให้คุณกลับมามีอำนาจเหนือใจ โลกยังเหมือนเดิม งานยังเหมือนเดิม คนยังเหมือนเดิม แต่คุณไม่จำเป็นต้องถูกลากไปเหมือนเดิม อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้โฟกัสกลับมา คือการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ หลายคนรอให้ชีวิตดีแล้วค่อยสงบ แต่ในทางพุทธ เราฝึกสงบก่อน แล้วชีวิตจะเริ่มดีตาม เพราะเมื่อใจสงบ การตัดสินใจจะชัด การเลือกจะไม่มั่ว การใช้พลังจะไม่กระจัดกระจาย แล้วคุณจะเริ่มทำสิ่งที่สำคัญจริง โดยไม่ต้องฝืนตัวเองหนักเหมือนก่อน สุดท้าย ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การเปลี่ยนชีวิตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนทุกอย่าง บางครั้งเริ่มจากการหยุดหนึ่งอย่าง หยุดการหนี หยุดการเติม หยุดการไล่ แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ ถ้าวันนี้คุณทำได้แค่นี้ คุณก็กำลังเดินบนทางแล้ว ทางที่พุทธศาสนาเรียกว่า ทางกลับบ้าน กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาความสงบ ที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร และไม่ต้องรอให้โลกพร้อม
การพักจากโลกดิจิทัล ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับมาอยู่กับใจ ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่คือวิธีเดินทาง เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตธรรมดาจะเต็มไปด้วยความหมาย อย่าลืมชื่นชมช่วงที่ชีวิตลื่นไหล ช่วงที่ทุกอย่างไม่ติดขัด เพราะมันคือพลังที่หล่อเลี้ยงใจ การมีเพื่อนร่วมทางทำให้เส้นทางไม่โดดเดี่ยว พุทธศาสนาสอนว่า มิตรภาพคือหัวใจของการเดินทางทางจิตวิญญาณ สิ่งที่คุณหมกมุ่นกำลังหล่อหลอมคุณ การฝึกสติคือการคืนอิสรภาพให้ใจ ทางสายกลางคือหัวใจของความสมดุล ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่สุดโต่ง สติคือรากของทุกสิ่ง เมื่อรู้ตัวในปัจจุบัน ชีวิตจะชัดและสงบ ทุกอย่างต้องฝึก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่การฝึกเล็กๆทุกวันสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เมื่อใจนิ่ง ชีวิตจะชัด โลกอาจวุ่น แต่ใจคุณไม่จำเป็นต้องวุ่นตาม พลังในการเปลี่ยนชีวิตอยู่ในตัวคุณ อยู่ที่การเลือกเล็กๆ ในแต่ละวัน หายใจลึกๆ กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ขอบคุณที่เดินทางร่วมกัน ขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยสติ ความสงบ และความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลา รับฟัง และเดินทางไปพร้อมกันจนจบคลิปนี้ หากเนื้อหาในวันนี้ช่วยให้คุณได้หยุด ได้หายใจ หรือได้มองชีวิตชัดขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือความหมายที่แท้จริงของคลิปนี้ ขอให้คำสอนและข้อคิดเหล่านี้เป็นเพื่อนเงียบๆ ที่คอยเตือนใจคุณในวันที่วุ่นวาย และคอยพาคุณกลับมาสู่ความสงบภายใน หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และแบ่งปันต่อให้กับคนที่คุณห่วงใย เพื่อเขาจะได้พบความสงบเช่นเดียวกัน ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยสติ ความเมตตา และความเบาสบายของใจ ขอบคุณจากใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป